ดารา
มาแต่ไสอีก
รอประจำ
ห้องเจ้าของมีคือบ่อยู่ล่ะบัดนี้ โอ้ ผู้ใดล่ะนี่ เอ้าแม่นผู้ใดล่ะแบงค์นี่
หืม
แม่นผู้ใดล่ะนี่
อันเพิ่นเข้าร่าง
โอ้ อาจารย์ใหญ่
แม่นเพิ่นเป็นอาจารย์จาก
จากทางใดทางร้อยเอ็ดพู้นบ่
จากทางร้อยเอ็ด
จับได้บ่
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว บักตอง
บ่ เอ้า มาจั่งใดนี่
มันลูกๆค้ำๆกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจั่งใดนี่
แรงมาก
เบิ่งอิหยังครับ
เบิ่งภาพยนตร์ไซอิ๋ว
โอ้
เออจะอยู่ไล่พิน
ฟ้อนให้ฟังฟ้อน เอ้อ ฟ้อนให้ฟังพะนะ ฟ้อนให้เบิ่งแหน่
นี่แม่ฉัน
โอ้ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นครับ
นี่
ฟ้อนให้เบิ่งแหน่
เอาเบิ่งเถอะเนี่ยเอา
โอ้ สิเบิ่งเจ้าฟ้อนสดสดแหม มา โอ้ โอ้ เออ เอ้อ ฟ้าวไปเซเว่นปะเรา ไปบ่
ซื้อน้ำหวานมากินนะสู
โอ้
ปะไปไปเซเว่นปะ ปะ พาไปนี่แหม
บ่ไป
ตั๋วเลาไปแหม ไปฮอดเซเว่นปิดเนาะ คือสิ คือสิฮาคักเนาะคลิปนี้เนาะ คันแม่น อั่น ถ่ายเป็นคลิปแหม <laughs> ตั๋วเลาขึ้นรถไปอย่างดีไปฮอดปิด
อย่าว่าไปสองคนเด้อเราไปน้ำเด้อ
เอ้า บ่ไปหัวดอกซั้น เอ้า คือเล่นเพลงช้าง
เดี๋ยวฟังจังใดเป็นเพลงซาเด้อนี่
เพลงช้าง เพลงช้าง
โอ้ ไปฟังจังใดเป็นเพลงซาวะ
พู้นเนาะ
เนี่ยบัดพ่ออยากให้ตกก็บ่ตกเลยนะฝนก็ได้
อืม เจ้าแม่ออกรังแล้วมันเลยบ่ตกเลย
ถ้ามันล่มแล้วมันบ่ตกหรอกหนู
ลมส่าคนหลายใจ
เดี๋ยวมันล่มอีกมื้อสองมื้อมันสิตกอีก
อืม
ที่นอนมันก็นุ่มดีว่ะ
แม่น ผู้ใดหลายใจเนาะว่าลมคือสามาทางพี่
ฟ้อนให้เบิ่งแหน่
ก็เบิ่งเห็น
บ่อยากเห็นเจ้าฟ้อนแหม
เอาละเริ่มฮอนในละเริ่มฮอนในละ
เร็ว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 
ฮ้อนอาการฮ้อนในเป็นจั่งใด
หืม
มันเป็น
เป็น ฮอนในปากแล้วที่นี่มันก็สิเป็นแผล
นี่สิ กินบักอันอินทผลัมเมื่อวานโอ้ยกินข้าวก็บ่ได้สองมื้อ
อินทผลัมหรือว่าอินทะพะลัม หมายความว่าจั่งใด
บ่รู้จัก
ฮะ เอ้า เว้ากันน่ะ คือได้ยินข่าวว่าไปซื้อเพิ่นฮอดร้อยห้าสิบบาทพู้น
โอ้ยเหมือนผู้ชายเราบ่ไหวหรอก
เออใช้แต่ที่นอน
เริ่มฮอนแล้ว
โอ้ นายคนแท้น้อ เพิ่นนอนเทื่อละตีสามตีสี่ยามจนว่าบ่ายสามบ่ายสี่ก็บ่รู้จักตื่น
เฮ้ยว่ามันตีสามตีสี่ ตีห้าหกโมงเช้า
มื้อนั้นก็จ่มอยากกินซอยจุ๊ พอแต่เราบอกว่างัวเป็นโรค อั่น ลบโพสต์ถิ้มซ้ำ
ไผ
นี่ล่ะ แม่เสือดาวนี่ล่ะ
เออบ่แล้วแม่
ที่นอนสมีจักบาทวะ
สองสามพันนี่ล่ะ
จักได้หายมันนุ่มดี
เว้าแล้วก็อยากกินซอยจุ๊อยู่เดะ
โอ้
อยากได้แนวห้อยเสื้อผ้าคือบักซาก
ข้อยก็อยากได้คือกันห้องข้อยบ่มี
จักบาทวะ
ยี่สิบบาท เอ้ย บ่แม่นร้อยหกสิบบาท
นี่
ร้อยยี่สิบบาท ร้อยสี่สิบบาทนี่ล่ะ ตามราคาตามขนาด
เอาไปซื้อปะ
ปะ
มื้ออื่น
ไปตอนนี้ล่ะ
เออโอ๊ย กูหูเบาๆเด้อบักห่า
เป็นหยังคือมักใส่แต่สูทจั่งซี้ข้อยว่าถามแหน่ ฮะ กางเกงบ็อกซองบ็อกเซอร์เสื้อกล้ามคือบ่มักใส่
ปากสิเว้า
เว้าแล้วเห็นภาพเว้ย
ผมก็ยาวคือบ่ไปหาตัด
จ้างมาห้าพันเนาะ
ข้อยบ่จ้างดอก ข้อยให้เจ้าอยู่ทรงนี้ดีกว่า
ห้าพัน
บ่
ตัดเลยห้าพันกูเอาเงินให้แม่กูไปจ้างไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าว
โอ้ เซาเซา
เอาจั่งซี้ซะ แสดงว่าคันว่าสี่หมื่นซับนี่เปลี่ยนจากเลี้ยงเนื้อย่างเป็นแปลงทรายจักสองเดือนจั่งซี้
ผู้สาวก็มากอ้ายตั่วเนาะ
สาวทางใดเกาะ
อ้ายหล่อ
สาวทางใดเกาะ
อ้ายก็สิหล่อตั่ว
คือได้ยินข่าวว่ามีผู้สาว
บักห่า กูใบมึงเด้กูกู ผู้สาวแม่งหยังกูมีผู้บ่าวแหม
เขินเขิน
กูมักสาวชาไข่มุก
เขิน
ตัว
นั่นอันนั้นบ่ได้ดอก
ป๊าดกินผู้เดียวเบิดบักหลาย
โอ้ย ลืม ลืมข้าวบอกบ่ได้บ่ได้อัดคลิป
เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้อิหยังโอ้ย
กูแชร์สมมุติเด้
อย่ามาแฉบ่มีหยังดอก
มีโพด แล้วสูมันนั่นนั่นน่ะเนาะ
หยัง ไปไปไปนอน
นอนนอนนอนข้อยสิปิดไฟนอนแล้วเจ้าไปนอนซะไป
แล้วแล้วแต่
เอ้า ห้องผู้ใดนี่
มึงไปกวนกูเฮ็ดหยังมากูถามมึงดู
เอา
ข้อย ลมข้อยออกไปข้างนอกข้อย
มึงออกไปเฮ็ดหยังสนามมึงออกไปหยังกับมึงมามันล้มมึงคือบ่เข้ามาห้องมึงมึงไปเคาะห้องประตูกูเฮ็ดหยังปึ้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 ง
บ่ ข้อยว่าสิย่างไปฮอดห้องน้ำบัดนี้ลมมันแรงข้อยย่างบ่ฮอดข้อยเลยเคาะห้องเจ้าซ้ำ
กำปั้นจุ่มตาวอยู่
ข้อยว่าสิไปเหี่ยวซั้นเดะบัดนี้ลมมันแรงข้อยเลย โอ้ มันย่างบ่ไหวแหมมันสิปลิวแหม ข้อยเลยเคาะเบิ่งว่าเจ้านอนไปรึอยู่จั่งใดอิหยังจั่งใดห้องก็ล็อกกระจกก็ปิด
แม่กูฟ้อนงามแท้วะ
คนใด มีลิขสิทธิ์บ่นี่ อั่น เพลงนี่ กลองยาวนี่ ได้จดลิขสิทธิ์ไว้บ่นี่ ติดเหลืองอีกล่ะ แฮ่งวงดังอยู่ สาวน้อยยุคใหม่จังหวัดร้อยเอ็ด คือบ่ใส่อำเภอให้แหน่ อำเภอศรีสมเด็จบ้านอิหยังบ้านโพธิ์ไส เอ้า ต่อ ต่อตัวนำติ
อืมบ้านโพไส บ้านเดียวกันกับพ่อใหญ่แหลม
ป๊าด คือเฮ็ดดีแท้
โป้งโป้งตึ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 งโป้งตึงตึงตึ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 งโป้งตึงตึงโป้งตึงตึงตึง
ป๊าด เพิ่นว่าเพิ่นมักโปงลางคัก มื้อนั้นแม่นหยังเกาะเว้าให้ฟังแหน่ มื้อเลขออกแหม เอ้า โอ้ จั่งซี้ล่ะ ปิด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 บ่ต้องฟังแล้ว โอ้ย คันเจ้าแม่เป็นแบบนี้ก็บ่เป็นตาบูชาหัวมันเด้อว่ะ คันสิอยู่กินนอนกินจั่งซี้ โอ้ย มันต้อง โอ้
เจ้าแม่เป็นแบบไหนก่อน
คันเจ้าแม่เป็นทรงจั่งซี้ เจ้าแม่น้ำบ่อาบ
โอ้เจ้าคู่แข่งเจ้าแม่น้ำหนึ่งแม่นบ่
เออ นี่เด้เพิ่นทาแป้งมาให้ขูดเลขตัวนี้ มาขูดเอาเพียงอยู่หน้าผาก
จะเป็นมึงยากเนาะมึงยากหลายเนาะ
นะเห็นบ่เห็นแล้วเลขศูนย์
ใช่
เอาว่าหันดิ
ฟ้อนให้เบิ่งแหน่เอ้า
โอ้ปล่อยหมกถิ่มเครียดเลย
สิ สิ
เอากูสิฮู้นำมึงหรือว่ามึงเฮ็ดหยังมึงเล่นอิหยัง
สิ สิบวงสรวงด้วยน้ำโค้กดอก ไปเอาน้ำโค้กมา
โคกุยคือเอา
แบรนด์หมู่นั่น โอ้ย
ขอน้ำโค้กแน่ขวดหนึ่งโอ้แก้วหนึ่งก็ได้
บ่อืม
ขอแบรนด์จัก
เอากินกับน้ำแข็ง
บ่
ขอแบรนด์จักขวด
บ่ให้
เออบ่ให้ก็ว่าเอาไอ้ตอนกินน้ำแข็งไว้
ไปมาอุ้มอุ้มเลาออก ไปอุ้มเลาออกเดี๋ยวนี้ แป้ง เร็วเร็วเร็วอุ้มเลาออกจากที่นอนเลย
เงินหาได้หลายซื้อแหน่กูกินนำแหน่หยังก็
เบา
ข้อยก็บอกเจ้าแล้วเดะว่าข้อยซื้อขนมมาฝากเจ้า
ซื้อมาเลี้ยงกูแหน่ ของขี้กูนี่ยังกูถามว่าเงินมึงใส่น้ำเมียข่อย
เอ้า
ล่ะ
เอ้า
ตกใจหมดว่ามันไฟดับอันนี้เก็บให้
โอ้ยสูเรียนตนโปงล่างเป็นสู
เอาไปเก็บตั่วซั้น โอ้ย นายนายนาย อื้อ จักจั่งใดเว้ยคนก็ดาย
แม่บอกทั่วฟังเงากวนเพราะเป็นหนึ่งน้ำขังเปื่อยอยู่มืออื่น
อยู่ไสล่ะ
ใจประสงค์อายหายหันหันนี้
ที่ความบ้านมา
ข้อยคือเหลือโตนโปงลางแท้ เทิงไหหมู่นั่น ไปเก็บไว้เถาะปะ
บ่
เอ้า
มื้อนึงเก็บไหคุณเหรอที่มันล่มแตก
รถมอไซค์หมู่นั่นแหม
ทำได้ใจอาย
เงินฟางนี่เอาหูจักก็เอาของหูจักปิด
บ่ได้เป็นอิหยังกับเขา
รถ
ไปเอาไฟเอาหยังมาถ่าย เอ็ม วี ให้เพิ่นแหน่เบิ่งเอา เพลง
ไปเก็บโปงมา
ก็
เป็นบ้า
เป็น เป็นไปนำเขาเลยอันนี้ก็ดาย โอ้
เนี่ยรถตลกต้องเอาเป็นเอารถแบบนี้เนาะ
ไส
อืมรถทัวร์แบบนี้แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดคือจั่งรถเนี่ยเออเนี่ยแล้วก็ติดแอร์บ้านเขาอยู่ในหั้นเฮ็ดหน้าต่างเฮ็ดแอร์บ้านอะ
บ่ความจริงนี่ว่าเอารถจั่งซี้เฮ็ดคือจั่งบ้าน รถบอสรถบอสเดะบ่แม่นรถตลก
รถหมอลำก็เอารถจั่งซี้ล่ะมัน แก่ได้หลาย
เปิดออกข้างหนึ่งบัดนี้นั่งจ่อๆเทิงหั้นเฮ็ดบันไดเนาะ
อืม คือคัก เต็นท์ก็จนสิบ่ปลิวสิ สิปลิวออกเบิดแล้ว
ขาด คันบ่เมี้ยนคือขาด
เพราะว่าเขาบ่ได้มัดไว้ตั้งแต่แรกแหม เขาบ่ได้มัดผ้าใบกับเหล็ก อั่น กับเสามันไว้ อันนั้นมีแต่สิตำเต็นท์ล้มเดะนั่นน่ะ รถนั่น บ่ปิดดีดี โอ้ จักจั่งใดเนาะ เอ้า นอนก่อน ฝันดี
ฝันเด่น
ไปนอน
คุณไนท์ฝันให้ได้หวยนะคะ
ตามนั้นล่ะ พู้น ไฟแวบแวบ ส่ำนั้นล่ะ